สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคม 2568 ราศีธนูลัคนาธนูได้หมดนะคะ เราจะทำนายกันด้วยลูกเต๋าพยากรณ์ แล้วก็ไพ่ Green Witch Oracle นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลูกเต๋าก่อนนะ ขอคำทำนายของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ เราได้สัญลักษณ์ของ เลข 9 ราศีสิงห์ แล้วก็ดาวเสาร์กันนะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องความรักก่อนเนาะ ความรักอาจจะมีความตึงเครียดหรือความกดดันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะความคาดหวังที่สูงเกินไปจากตัวเองหรือว่าคนรัก ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความเอาแต่ใจหรือว่าการควบคุมความสัมพันธ์เกินไป ยังไงก็เปิดใจกันให้มากขึ้น แล้วก็พยายามรับฟังความรู้สึกของอีกฝ่าย แล้วก็สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมา มีความเข้าใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นนะคะ แล้วก็การงาน คุณอาจจะต้องรับภาระงานที่หนักหน่วง แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น อาจจะมีโอกาสในการที่แบบได้แสดงความเป็นผู้นำ แต่ก็เพราะ การแบบโอกาสแบบนี้มันก็จะมาพร้อมแรงกดดัน ก็คือจัดการเวลาให้ดี อย่าแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะ ควรแบ่งงานหรือว่าติดต่อขอความช่วยเหลือ เหมือนกับว่า คือเวลา รับงานมาเนี่ย เราก็จะต้องมีทีมงานนะ คือกระจายงานแบ่งงานให้ดี ทุกอย่างมันก็จะโอเค การเงิน อาจจะอยู่ในสภาวะที่ นิ่ง หรือว่ามีข้อจำกัด ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านหรือว่าครอบครัวน่ะ มันอาจจะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ บางท่านก็คือ เด็กๆปิดเทอม เด็กๆย้ายโรงเรียน ก็คือให้ควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเคร่งครัด หลีกเลี่ยง การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้นะคะ เน้นการออมเงินเพื่ออนาคตที่ดีกว่า แล้วก็สุขภาพ ลูกเต๋าทั้ง3ลูกเนี่ยเขาบอกคุณว่า คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ อาจจะมีปัญหาความเครียดหรือว่านอนไม่พอ หรือว่า มาจากที่ว่ามีงานเยอะเกินไปจนทำไม่ทัน ก็คือให้คุณน่ะ เหมือนกับให้เราน่ะรู้ตัวเองเนาะ เวลาเรารู้สึกเหนื่อยล้าเราก็พัก ให้ความสำคัญกับการพักผ่อน หาเวลาออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ทำสมาธิดูทีวีเดินเล่น ฟังเพลง ร้องเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ ให้คุณหาสิ่งที่คุณชอบ ทำในเวลาพักผ่อนของคุณ แล้วก็ เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ เป็นเดือนที่ท้าทาย มีโอกาสที่ดีที่ได้แบบเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง เติบโตจากบทเรียนสำคัญในชีวิตของคุณ ดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นตัวแทนที่แบบตัวแทนของ เขาบอกคุณให้มีระเบียบวินัย แล้วก็เรียนรู้จากความยากลำบาก เดือนนี้จะเป็นเดือนที่แบบ เติบโต เรียนรู้เรื่องความอดทน ความพยายาม ระเบียบวินัย ก็คือไอ้3สิ่งเนี้ย อดทนพยายาม ระเบียบวินัย การเรียนรู้อะไรแบบเนี้ย คือมันแบบ มันเหมือนกับว่ามันนำมาซึ่งความสำเร็จนะ คนเราคนจะสำเร็จมันจะต้องผ่านอะไรแบบเนี้ย ความยากลำบาก ความอดทน ความพยายาม การเรียนรู้ในทุกๆวัน แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จ ให้เชื่อมั่นตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นกับเป้าหมาย ความสำเร็จมันจะมาถ้าคุณอะไม่ยอมแพ้ <coughs> ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กัน Green Witch Oracle Attraction แรงดึงดูด Love ความรัก ความสำเร็จ Divination โชคชะตาความเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้เขาจะบอกคุณว่า คุณสามารถ วางแผนงาน ดึงดูดเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรวางแผนงานกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ลงมือทำตั้งใจทำทำอย่างต่อเนื่อง คือ กฎของแรงดึงดูดก็คือ ทำเพื่อสิ่งที่ปรารถนาแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณ พยายามดึงดูดเข้ามา ไพ่ใบนี้เขาจะบอกว่าให้คุณแบบ มีความรักต่อตัวเองความรักต่อผู้อื่นความรักในสิ่งที่ทำ แล้วก็คือมันเขาเรียกอะไรมันเป็นความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ในชีวิต รักในงานรักในเงินรักในตัวเอง รักในชีวิต ค่ะ คือการมีความรักคุณรักสิ่งใดสิ่งนั้นก็อยู่กับคุณ แล้วก็ความสำเร็จ ความสำเร็จก็คือ เหมือนกับว่า คุณมีความพยายามที่ดีละ มี สติปัญญามีสัญชาตญาณมีความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันจะทำให้คุณใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงว่าการที่ บางครั้งคนเราก็แบบ เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง ทิ้งสิ่งเก่าก็มีสิ่งใหม่ ใดๆก็ตามคือมันเหมือนกับว่าจะพูดว่าอะไรดี คือคุณจะต้องมี ความฝัน ความหวัง มีการวางแผนมีการลงมือทำ มีความตั้งใจแล้วก็โชคชะตามันก็คือจะแบบโชคชะตาเป้าหมาย มันก็คืออยู่ในมือของคุณนะคะ ทั้งหมดคือไพ่ทั้ง4ใบเนี่ย บอกว่า คุณจะสำเร็จแน่ๆ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดถึงการงานที่ดีคิดถึงชีวิตที่ดี คิดถึง คนรักที่ดีสมปรารถนาทุกประการค่ะ คือ ขอให้คลิปนี้สำหรับชาวธนูในเดือนมีนาคม 2568 ขอให้เป็นคลิปที่แบบ แม่นนะคะขอให้แม่นขอให้เป๊ะปังตรงเวอร์ขอให้ทุกคนโชคดีมากๆค่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ